โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกมนิ้วนะฮะ แปล finger นี่นิ้วปะวะ นิ้วอะแหละ อ่ะ ตอนนี้อยู่กับคิงนะฮัลโหล
อ่าสวัสดีครับผม
วันนี้ครับผมเราจะ
ผมขิงนะครับ
เราจะมา เดี๋ยวมึงจะเอาไงกันแน่ให้กูพูดก่อนหรือมึงจะพูดเนี่ยให้
จบแล้วมึงเอาเลยจบแล้ว
เอาไอ้เฮียคุย ไอ้สัตว์อ่ะ เราจะมาเป็นนักสืบกันนะฮะวันนี้เป็นอะไรเชอร์ล็อกโฮมกับวัตสันนะทั้งคู่ อ่า ซึ่งคนก็น่าจะรู้จักไอ้คิงดีดีอยู่แล้วแหละ แม่งอยู่กับกูเกือบทุกคลิปอะ
เอาใช่เหรอ
คลิปไหน คลิปไหนต้องมีมึงอะ
อ่ะเหรอ
คลิปคลิปอยู่มึงเยอะสุดแล้ว ไอ้คลิปอยู่คนอื่นแม่งน้อยสัสๆเลย นี่อยู่มึงหืมนานมาก แรกๆมาฮะ วันนี้เราจะให้ขิงเป็น อะไรวะ เป็นอะไรเชอร์ล็อกโฮมเดี๋ยวกูวัตสันเอง มึงฉลาดกว่ากู
จัดไป
เออ มา ครับผม มาเข้ามาฮะคนแรกครับผม วันแรก อยู่กับอ่าเบสิกบ๊อบนะฮะ หน้าตาแม่งเหมือนแบบด็อกเตอร์ เออเออหน่อยวะมึงเข้าใจไหมคำพูดกู มึงลองคิดสภาพคนเป็นหมอแบบหน้าตาแม่งเออเออแบบเหมือนแบบกูไม่ได้เรียนหมอมาอะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจ อืม
เออ ประมาณเนี้ย อ่าเอาผมมา วันแรก เราจะมาดูด้านซ้ายบนก่อน positive กับ Definitely นะฮะ เขาบอกว่าสามารถเชื่อใจได้ อันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ป้าบ คือจะไม่ผิดพลาดอะไรแน่นอน ไป เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับคนแรก มึงจะถ่ายทอดสดทำไม
<laughs>
<laughs> ไป เริ่มฮะ ครับผม ชิงเตรียมตัวฮะ เขาบอกว่า
เออ
I am positive he look old นะฮะ แปลว่าอะไรครับคุณขิงฮะ
ไม่รู้ครับผม
นี่วัสันมึง นี่วัสันช่วยเฮียอะไรกูได้บ้างเนี่ย <laughs> วัสันมึงช่วยกูหน่อยดิ
เฮ้ยขอเวลาแป๊บหนึ่ง
<laughs> ไอสัตว์วัสันคุยเลยวะ
มีคนโทรมาแป๊บนึงไปนึง
<laughs> โอ้ยวัสันเฮียอะไรช่วยกูไม่ได้เลย มากูช่วยตัวเองก่อนก็ได้ อ่ะเขาบอกว่า ผมมั่นใจว่าเขาดูแก่ แก่ ก็ถ้าแก่นะฮะ เราจะต้องตัดคนที่แม่งหนุ่มๆไปก่อน โดยที่แม่งไม่มีหนวดเคราอะไร ไอ้เหี้ยนี่ ออกไปเลย หน้าไม่แก่หน้าแม่งแก่ๆไอ้เชี่ยนี่แม่งเด็กสัตว์แม่งดูจุกนมไปไกลฮะเราจะคัดผู้ต้องสงสัยให้เหลือแค่สามคนเท่านั้นฮะโดยสี่ข้อนี้ ฉันมั่นใจว่าเขาดูสูง ไอ้ ไอ้นี่ก็สูงไอ้นี่ก็สูงนะ ไปไอ้นี่ออกไป ผู้ต้องสงสัยเหลือสามคนฮะ เราเป็นโคนันนะผมคอย
มาแล้ว
สืบความจริงครับผมอะไรฮะ มีอะไรฮะ เฮ้ย
มาแล้ว
มึงจะชวนกูนอกเรื่องบ่อยเลยนะ ขิง กูว่าเราเปิดกูว่าเราไอ้นี่กันดีไหม
ฮะ อะไร
วิดีโอคอล เดี๋ยวกูวิดีโอคอลให้เห็นนะไหม
ไม่เอาเถอะ
มึงก็แปลให้กูหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย อ่ะกูสะกดให้มึงเลย
แต่ตอนแรกอะไรอะไร
T A L L
ฉันเป็นคนดีอะเหรอ
ทุย B A L B B A L D ฮะแปลว่าอะไรครับคุณจินกูสะกดให้มึงเลยเนี่ยอ่ะสั้นๆเลย B A L D แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าอะไรครับผม
อะไร
B A L D แปลว่าอะไรครับ
อะไรเบ
B A L D มึงจะให้กูสอนมึงทีละคำเลยไหม <laughs> วันนี้กูจะมาสอนภาษาอังกฤษคุณขิงกันนะฮะ
เม่งอะนะ
หัวล้านไอสัตว์
เอออะไรก็เม่ง
เฮ้ย นะฮะอ่าแปลออกเขาบอกว่าหัวล้านฮะ คือสั้นๆเลยไอ้เหี้ยมาเป็นนักสืบเนี่ยคือจะ
หัวเม่งอะหัวเม่ง
คือเออคือจะมาสอนไอ้ขิงพูดภาษาอังกฤษให้ได้อะ <laughs> ให้แม่งรู้ไปทีละคำเลยมึงจะถ่ายทอดสดทำไมให้กูเห็นวะ มันเปลืองหน้าจอการอัดไหมเนี่ย นะผมดูหัวเม่งใช่ไหมไอ้เชี่ยนี่ มึงจะโชว์ทำไม มึงจะโชว์ทำไม
เอายังไม่ออกอะ
คุย อัดคลิปอยู่มึงก็ยังจะโชว์ให้มันได้ยินเสียง
อ๋อ
เออโอเคยัง
โอเค
เนี่ยเปิดเวลาคลิปห้านาทีเพราะมึงอ่ะ
ไปไปอัดอันอื่นดีกว่าไหม
โอ้ยอันเนี้ยแหละ
เอาแบบที่เราเล่นด้วยกันได้
ช่างแม่งเล่นอัดอันเนี้ยแล้วจะเป็นนักสืบกับมึงอ่ะสองคน อ่ะหัวเหม่งใช่ไหม
เออ
อ่าอันที่สี่ R I C H rich R I C H rich แปลว่ายัง แปลว่ารวย
รวย
เอ้ยเก่งเก่งเขาบอกแปลว่ารวยฮะอ่ะ บอกว่าหัวเม่ง จากที่ดูมาทั้งหมดสี่ข้อนี้นะฮะ
หัวล้าน
คนร้ายก็คือ ไอหมอนี่ชัวร์ๆฮะ อันดับแรกเขาบอกว่าดูเป็นคนแก่ผมดูที่หนวดนะฮะ เขาจะมีหนวดออกมานั่นเองอันดับที่สองตัวสูงฮะตัวเขาสูงกว่าคนอื่นเลยเชียวอันดับที่สามหัวเหม่งฮะเขาเอาหินมาวางไว้ให้ผมด้านบนไอ้ที่หินปะวะ ขิงเพื่อน
หืม
มันเป็นวงกลมแล้วผ่าครึ่งแล้วมันเป็นสีเทาๆเนี่ยหินเปล่าวะ
ผมไม่เห็นภาพผมจะรู้เลย
เฮ้ยมึงก็นึกสภาพเองสิวะเฮ้ยเป็นครึ่งวงกลมอะ
วงก
และเป็นสีเทาๆใช่หินปะ
ลมผ่าครึ่งเอาครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าน่าจะเห็นแล้วแหละ
โอเค และต่อไปครับผมเขาบอกว่าหัวเหม่งฮะนี่ครับผมหัวแม่งล้านนะขนาดนี้ฮะและข้อที่สี่ครับผม ที่มั่นใจเลยคือรวยนะฮะฟันแม่งสีทองครับผมอ่าไปครับผม มึงละคือ
ฟันเหลือง
คนไล่ อือหือมา เจ้า บานไปสัปดาห์แรกไปครับผมคนต่อไปเป็นยายแก่หน้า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 เชื่อถือไม่ได้ <laughs> โอ้โห เป็นยายแก่ที่น่าเชื่อถือไม่ได้คือความจำมึงลืมเลือนง่ายมากนะฮะแล้วเขาบอกว่าติงเนี่ย เชื่อสามารถเชื่อได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์จริง มึงเข้าใจไหมเขาว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ คือแม่งมีโอกาสเชื่อไม่ได้
อืม เขา
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เออ ไปเราไปต่อกันเลยครับผม let's go จะได้ไม่เปลืองเวลาคลิป อันดับแรกครับผม like me อ่า my เฮ้ยทุย <laughs> like me อ่ะ L I K E
ไร้หมีก็
M E ฉันมั่นใจว่า
แบบคุณคุณยีเยี่ยม
เออ เป็นคนดีอ่ะ ฮะหน้าตามึงแต่ละคนนี่ดูเป็นคนดีมากเลย ใช่เหรอวะ แปลไม่ออกปะคำนี้ อ่ะ ผ่านไปครับผม มาดูข้อที่สองกันดีกว่าครับผม S T R A N G E Strength I'm positive he look lazy ดูแข็งแกร่งเหรอ
นะอีกที
ใช่ไหม ฉันมั่นใจว่าเขาดูแข็งแกร่ง
น่าจะใช่นะ
หรือแปลว่าอะไรครับ จริง
ขออีกทีเมื่อกี้เสียงรถมันมาบัง
S T R A N G E เจ็บคอ <laughs> เห็นใจกูบ้าง
อาสเต็งอะนะแข็งแกร่งด้วยอะ
เออ ก็ใช่ แข็งแรงแข็งแรง
เออ
ถ้าถ้าแปลภาษาบ้านเรานี่แข็งแรง
ก็แรง
แสดงว่าไอ้คนที่แม่งแบบผอมเพรียว ไอ้เชี่ยนี่มึงหน้าแข็งแกร่ง ไอ้เชี่ยนี่มึงเด็กดูดนมไปฮะ เราจะตัดผู้ต้องสงสัยออกไป อ่ะ ผู้ต้องสงสัยเหลือแค่นี้ มาข้อที่สามฮะ ฉันคิดว่าเขา ดู เขา ไม่มีผม หัวล้านใช่ปะวะ ถ้าไม่มีผม
มันก็ชัวร์อยู่แล้วหัวล้าน
อืม อ่าเราจะสอบภาษาอังกฤษนะ H A I R แปลสิขิง
ฮะ หัว
เออ ผม
อะไรนะ
ผมไอสัตว์หัวมึงอะ
อ๋อ
ดูไม่มีผมเหรอก็คือมีกระจุกหนึ่งอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เออเออ
ไอ้เช่นี่ก็ไม่มีผมเออไอ้ไอ้ไอ้นี่มีผมไม่ใช่ไม่ใช่ตัดทิ้งฮะ อ่ะข้อที่สี่ ฉันมั่นใจว่า not look tall แปลว่าอะไรครับขิง มั่นใจว่าเขาไม่สูง
อะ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 ไรลุกเทานะ
not look tall ไอ้ทิ้งแปลคราวที่แล้วเลยอ่ะมึงยังไม่รู้อีกเหรอ
อะไรวะ
<laughs> ไอ้ไม่รู้จริงดิ <laughs> ก็มึงบอกว่าอะไร T A L L T A L L มันก็แปลว่า
อะไรไม่
สูง ใช่ไหม
ก็ใช่แล้วสูง
ก็ not เนี่ย look เนี่ย not look แปลว่าดูไม่ก็คือแม่งดูไม่สูงก็คือเตี้ย
อ๋อ
มึงก็พูดเตี้ยก็ได้อีบ้า
พอดีกูไม่เก่งอังกฤษกูบอกไว้เลย
<laughs> กูมาสอนมึงไงคลิปนี้เออคลิปเกี่ยวกับเรียนหนังสือมาสอนมึงพอดีไง
เออดีแล้วดีแล้ว
ก็เลยบอกว่าสอนมึงก็บอกว่าดูเตี้ยฮะ แล้วก็ดู เหมือนกับฉันก็คือแก่เหมือนกับฉัน ไลมีก็คือเหมือนไลแปลว่าเหมือน คือมันแปลได้หลายคำไลมีก็คือเหมือนกับฉันเอ่
เนี่ยรู้แล้ว ใช
อ ดูเหมือนกับฉันก็คือแก่เหมือนกับมึงเฮ้ยทุย นะฮะดูจากข้อสันนิษฐานเมื่อกี้แล้วเนี่ย ไอเนี่ยน่าจะตัดไปได้เพราะแม่งสูง ฮะผู้ต้องสงสัยเหลือสามคนทีนี้นะฮะ ผมรู้ตัวคนร้ายแล้วผม นะฮะคนร้ายก็คือ แกนั่นแหละ ใช่ปะวะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ใครจะไปรู้
กูจะรู้ไหมบางทีก็ลืมเหมือนกันนะเว้ย แม่ง อ่ะ เราไป เอากันเลย เฮ้ยแม่งผิดได้เลยเนี่ย ช่างไม่จุบพระเจ้าพระเจ้าเอ้ยเอ้ยไม่กูเป็นนักสืบกูต้องเชื่อในตัวเองไป เอาละผมข้อแรกนะฮะไอหมอนี่เขาบอกว่าดูเหมือนกับฉันก็คือเขาแก่เหมือนกันนั่นเองฮะส่วนไอเด็กคนเมื่อกี้นี้คือ ลักษณะของมันนะฮะไม่มีคำว่าแก่เลย ส่วนอันดับที่สองครับผมเขาบอกว่า อะไรวะขิง ลืมอ่ะอันที่สองอันที่สองไอที่กูเคยบอกไปอันที่สองอะไรวะ
อืม
ไอเชี่ยแม่งคุยกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้ยช่างมัน นะฮะเขาบอกว่าฉันคิดว่าเขาดูไม่มีผมเนี่ยก็คือหัวล้านนั่นเอง คิดนะฮะก็คือเชื่อได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์คืออาจจะตาไม่ดีหน่อยนะและอันที่สี่ครับผม ที่มั่นใจได้ก็คือบอกว่าไม่สูงนะฮะ ข้อสันนิษฐานทั้งหมดตรงกับ หมอนี่ ครับผมน่ะมากูว่าแหละเออ ถูกป่ะ โอ้ finish ไปผมต่อ ไอ้เหี้ยมึงมาเล่นเกมอะไรตอนนี้วะ
เฮ้ยกูเล่นอะไรวะ
ไม่ใช่ แม่งเล่นเกม Steam แล้วแม่งเด้งมาตรงตรงปุ่ม Minecraft ไอ้สัสอ่ะผมมาวันที่สามนะฮะบิ๊กกับเบรดี้เป็นหมูสีอ้วนคล้ายๆใน
อ๋อ
Minecraft อะคิงไอหมูเดินได้เออ
อ๋อ
หน้าตาไม่เหมือนกันเป๊ะนะฮะอ่ะแล้วครับผมมา เริ่มกันเลยดีกว่าผม let's go ฮะ คิงครับผม T W
ว่าไง
I G แปลว่าอะไรครับ นี่ฮะ มาสอนภาษาอังกฤษอีกคิงตรงนี้แหละ คลิปนี้นะฮะ จะเกี่ยวกับสอนภาษาอังกฤษมันอย่างเดียวเลย
อีกทีนะ
T W I G ไอ G ไอที่เขาเอาไว้ลงไอเอาไว้ลงอะไรอัพรูปกันปะวะ
มันอะไรวะกึ่งก้านเหรอ
ไอเฮียมึงไม่คิดจะอะไรกูเลยเหรอแปลให้ถูก
อ่า
แปลให้ถูก ผู้ต้องสงสัยมีเจ็ดคนนะฮะ แปลดิ แปลว่าอะไรฮะ
อะไรงงไปหมดแล้ว
<laughs> เอามึงแปลให้ถูกอ่ะจะได้พูด
ไอ้กึ่งก้านเลยนะ
โอเคผอมแห้งใช่ไหมสั้นๆก็ก้างปลาใช่ปะล่ะ
เออ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ก็ก็ประมาณนั้น
เออ ก็คือผอมแห้ง คิด คือดูดูผอมแห้งใช่ปะที่เขาบอกโอเค
ใช่
อ่า เราก็ต้องตัดคนอ้วนออกไปก่อนฮะ อันดับแรก ขิง แม่งเปลืองเวลาคลิปกับการสอนมึงมากเลย
หึ
กูพูดตามตรง ไม่ <laughs> เคยเปลืองเวลาคลิปเท่านี้มาก่อน
เอาไปตัดก็ได้
ไอ้เชี่ยมันไม่ได้ตัด กูต้องไปใส่ sound effect ไม่ไม่เป็นไร แล้วผมว่าตัวเลือกที่สองฮะ มึงจำไว้นะขิงว่าอันแรกเขาบอกว่าอะไร ดูเหมือนก้างปลาแบบดูผอมแห้ง มึงจำให้กูหน่อย
เออมันผอมแห้ง
อ่ะ อันที่สองครับผม อ่ะ กูจะเอาให้มึงสั้นว่าเอ้ย W H I T E อ่ะ เอาคำแรกก่อน
ขาวเหรอไว้
เออ โอเค แล้วก็ P E R S O N โอ้ยเจ็บคอ
อะไรวะคนเหรอ
เออ ผู้คน เจ๋งมึง
อ๋อฟอคนขาว
<laughs> เฮ้ย มึงแปลได้ว่ะ และอ่ะ กูจะให้มึงแปลเป็นประโยคเลย Did not look like a white person อ่ะ กูให้มึงแปลประโยคนี้ก่อน แปลว่าอะไร
งานยากแล้ว
<laughs> อ่ะไม่ต้องขึ้นสคริปต์ไม่ต้องขึ้นเออตัวสอนอะไรอ่านตรงนี้แหละ
เป็นกูยอ
เนี่ยคลิปสอนภาษาอังกฤษ ง่ายๆเลย ภาษาอังกฤษที่คนต้องรู้อะ คือควรจะรู้ไว้สักหน่อยก็ยังดีไม่ใช่ว่ามึงดักดาน
ติดนอดเลย
อ่า ให้จำไว้ว่า not look เนี่ยแปลว่าดูไม่เหมือน ดู not look like คือดูไม่เหมือน
อ๋อ ดูไม่เหมือนคนขาวไปนะ
เออ แล้วก็เขาบอกว่า he definitely อ่าที่เจ็บคอ ก็คือ he definitely ไม่แปลว่า เออผมออกเสียงไม่ถูกนะไม่รู้ผม คือภาษาอังกฤษคือออกเสียงไงก็เอาให้เขาฟังรู้เรื่องพอ นะฮะ เขาบอกไอเนี่ยไอที่กูพูดไปใช่ไหม เขามั่นใจฉันว่าเขา เอาไอ้ช่างแม่งเถอะเอาไปด้านหลังพอเดี๋ยวมึงโง่เฮ้ยเดี๋ยวมึงงง <laughs> เออโอเค กูขอโทษก็คือเป็นคนดำผิวดำอ่ะผิวขาวออกไป อ่ะผิวขาวออกไปผิวขาวออกไปอ่ะทีนี้ครับผมเหลือผู้ต้องสงสัยอยู่สามคนนะฮะนี่แหละผมพลังของโคนัน อ่ะ พลังอ่ะ ทีนี้แหละเป็นคำเดิม B A L D นี่คำเดิมเลยนะมึงแปลไม่ได้นี่มึงจำไม่ได้นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
หัวล้าน
เออนั่นแหละ
เนี่ย
not look B A L D bald ไม่รู้อ่านออกเสียงไม่เป็น แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
และ
not look อืม ก็คือ อะไรฮะ เสียงมึงขาดหายวะ
อะไรสูงสูงเตี้
พ่อ
ยๆหรือไม่ใช่
มึงก็พูดมาอยู่ก็ not look มันก็แปลว่าอะไรแล้ว เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะ
อ๋อไม่เหมือนกับฉันนะ
มันโชว์ไม่ใช่
อะไรเหมือน
ดูไม่เหมือนดูไม่ใช่
เออก็นั่นแหละ
มันอ่านแล้วพระจับอ่านมึงแปลให้กูดิมึงแปลมึงแปลเต็มตัวให้กูเลยว่ามันคือ เร็วเปลืองเวลาคลิปไอสัตว์
อะไรดูไม่เหมือนฉัน
พระโช ไอสัตว์ B A L D แปลว่าอะไรฮะ
งง ก็โลนไง
เออก็ not look well มันนะ
ก็หัว
not look ไอที่มึงพูดไปเมื่อกี้อ่ะ รวมกันเป็นว่าแปลว่า
อะไรวะ
โอ้ไอสัตว์
อะไรหัวโล้นไม่เหมือนฉันนะ
เออดูไม่หัวโล้นไอ้เหี้ย
อ๋อด้วยหัวโล้น
ก็คือมีผม นิดหน่อย ไม่นิดหน่อยอะมั้งอ่ะ ทีนี้อันที่สี่อ่ะกูจำไว้ก่อน คือมีผมเส้นสั้น แล้วก็ I think ฉันคิดว่าเขา เหมือนอ่ะกูพูดแค่นี้ F R E A K อ้าวมึงมึงแปลออกไหม F R E A โอเค
ความประหลาดอะนะ
แปลกประหลาดไอ้สัตว์
เออ
ฉันคิดว่าเขาดูแปลกประหลาดนะ อ่ะผม คนร้ายก็คือ หมอนี่แหละ นะฮะ
มีแห้งดำมั้ย
เฮ้ยเฮ้ยดำมึงพูดถูกเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ ครับผมข้อสันนิษฐานแรกนะฮะเขาบอกว่าดูผอมแห้งครับผมซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันผอมแห้งตรงไหนน่าจะเป็นหน้าตานะ
เราก็ฟังให้มึง
มีฟัน และที่สองครับผม เขาบอกว่า ดูไม่ใช่คนขาวก็คือผิวดำนั่นเองนะฮะ และอันที่สามบอกว่า ดูไม่หัวล้าน แสดงว่าต้องมีผมอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนอันที่สี่ เขาบอกว่าดู อะไรวะ มันแปลกันแบบเนี้ย
เอา
<laughs> กูลืมกูจำได้สามอย่าง อะไรวะไม่ไม่เดี๋ยวนึกก่อน ไอ้แค่ไม่ต้องนึกในคลิปด้วยเหรอวะเออ ดีเว้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นมาล่วงหน้าขี้เกียจ ซื้อมาก็ตอนแรกไม่รู้ว่าทำอะไรซื้อมาปุ๊บเห็นเขาเขียนเกมนักสืบจะเล่นเชอร์ล็อกโฮมแม่งก็แพงไปหาเก็บราคาถูกเล่นก็เดี๋ยว อ่ะ
นี่
ก็มันแปลว่าอะไรวะฉันอ๋อดูดูอ๋อดูแบบนักเลงเอ้ยดูดูเหมือนนักเลงใช่ไหม เฮ้ยใช่ปะวะ
มึงยังไม่บอกกูไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่ช่างแม่ง มาคนร้ายก็คือ นายนั่นแหละเออมาต้องถูกวะเออเยี่ยม <laughs> เฮ้ย กูรอด
แห้งดำแล้วมีผมเลย
มีมีมีนิดหน่อย นะครับผม อ่าแล้วฮะพอแล้วฮะสำหรับคลิปนี้ยี่สิบนาทีกว่าๆสอนแม่งอย่างเดียวไอ้เหี้ยเปลืองเวลาเพราะสอนแม่งนั่นแหละ <laughs> ก็คลิปนี้เป็นคลิปสอนนะฮะไอ้ขิงโดยเฉพาะสอนภาษาอังกฤษนะผม Learn to English นะฮะเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพทางความสมองนะฮะ อ่ะปิดคลิปดีกว่า โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย See you next time.